สวัสดีค่ะวันนี้จะมาโปสวับมีดนะคะหรือตลาดนัดคองถมที่บ้านเราค่ะสวัสดีค่ะยกมือด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดีๆก่อนก็อยย่าจะพามาตลาดนัดคองถมนะคะติดตามกันได้นะคะตะลาดนัดข้าวเข้า วันที่สิบตลาดนัดตลาดนัดนะเรามาตลาดนัดวันนี้วันที่สิบวันนี้คนเยอะอาทิตย์นี้คนเยอะกว่าทุกๆุกอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วแทบไม่มีแม้คลาสขายเลยกินอะไรกันดีนะพี่น้องพี่นัดพี่นัดพี่นัดมุกพัฒน์โซซาเล่นนะเลนดาวน่าสิเด็กมีเด็กมี เยอยอาทิตย์นี้คนเยอะจังเลยนัดเป็นอาหารหลักของเม็กซิกันชอบกิน how much t o by one dollar two dollars or two d o l for each can n o for each for e a h yeah. they only sell one dollar two d o l l I mean two d o l l a okay p o q u i t a n o m á s 2. Sí. dorado o menos. Mucho dorado. This is um for oven, right? Use the yeah, oven, oven, para sí. <coughs> your... de está, oh, un poquito. Este otra bolsita para echar la otra. Pues, uno de tres. สองเหรียญราคาสองเหรียญต่อหนึ่งถุงหนึ่งกระป๋องคนเยอะอากาศดีไม่ร้อนวันนี้ตอนกลางวันวันนี้ที่นี่ร้อนมาก ผลไม้ก็คล้ายๆบ้านเรามาก Fruits. Dry fruits. Yeah, dry fruit and some snack. Okay. Yeah, I look. I look. Look <coughs> at. This is picture? Yeah, this is art picture. Oh, art picture. we Naruto? my family like Naruto. also ร a เห็ e ซ้ำซ้ำๆไม่ s ด้เปลี่ยนใช่ฉันโชว์ฉันโชว์นั่นลูกโป่งสวยมากก็นี่บางครั้งก็มีแบรนด์ดีๆมาให้เราแต่ว่าช่วงนี้มันโควิดคนเขาก็จะมาเม <Mexican S 3> ิกันแคนสวยมากก็จะเป็นเมซิกันเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าย่านที่อยู่ก็เป็นแมกซิกันน้อยพี่จะมีคนอ่ำแมกซิกัน์ุดคนไทยอะไรประมาณนี้นฮะเอาอะไรคะคือเ มอสตัฟควสุดเซลยูซีโออะไรบัดอิสโนย d much ครับของชัยก็มีเยอะแยะเลยแต่ราคาจะถูกกว่านะคะอ่าแต่ส่วนมากของส่วนใหญ่นี่จะเป็นอะไชน่เป็นส่วนมาก Do you have to buy it for <coughs> <coughs> Let me see they have to. That's it. Okay. Yeah. How much each one? How much? 13. 13. I kinda like this one. Or this one? Like Do You like pizza. this one? Uh, it's more than 19. This is look old, darling. What size is it? Um, 10, 10, 10 and a half. มือสองทางนั้นเลยบางอันก็ยังใหม่อยู่เลยเพราะเราไม่ซื้อเราเลยไม่ถามราคาเราเลยดูเฉย Sorry, this how much? The the car? Yeah, the car. Is uh the the, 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 the twenty-five. Oh this twenty-five? Yeah, that one is twenty-five. Okay. Oh, do you ask me for that one? No, i for this one. For twenty five for the red one. Oh yeah, the red yeah. one. Yeah, thank you. <coughs> I'm